นิทานเรื่อง ดอกบัวทอง กาลครั้งหนึ่ง ในสมัยกรุงศรีอยุธยารุ่งเรือง หมู่บ้านเล็กๆ ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาเงียบสงบ มีหญิงม่ายชื่อนางสีคำ นางงามผิวผ่องราวแสงจันทร์ แต่ชะตากลับขมขื่น สามีเป็นทหารกล้าของกองเสนาม้า สิ้นชีพกลางศึก เหลือเพียงลูกชายวัยแบเบาะ และกระท่อมไม้เก่าๆ เป็นที่พึ่งสุดท้าย ทุกเช้า นางสีคำอุ้มลูกชาย เดินเท้าเปล่าผ่านทุ่งหญ้าและทางดินแดง ไปเก็บผักป่าตามริมคลองและสวนรกร้าง แล้วนำมานั่งขายบนเสื่อเก่าหน้าวัดโบราณ แม้ผักจะเหี่ยวเฉา และคนซื้อจะน้อยเต็มที แต่ใบหน้าของแม่ยังมีรอยยิ้มบางๆให้ลูกเสมอ สีคำกอดลูกแน่น เจ้าจงหลับเถิดลูกรัก ถึงแม่จะจน แต่จะไม่ให้เจ้าหิวโหย แต่ความทุกข์ยากมิได้หยุดเพียงเท่านั้น บ่อยครั้งฝนตกหนักจนเสื่อและผักเปียกชุ่ม หรือแดดร้อนจนผิวของนางแตกเป็นแผล แม้กระนั้นนางก็ไม่เคยหยุด เพราะหากหยุด ลูกจะไม่มีข้าวประทังชีวิต คืนหนึ่ง ขณะที่ลมเย็นพัดผ่านช่องหน้าต่างไม้ นางสีคำซึ่งหมดแรงจากทั้งวัน หลับไปบนฟูกเก่า ในความฝัน ปรากฏแสงทองสว่างไสวเหนือเรือน เสียงดนตรีสวรรค์บรรเลง ดุจพิณทองจากฟากฟ้า พระอินทร์เสด็จลงมาจากเมฆในเครื่องทรงทองอร่าม พร้อมด้วยนางฟ้าปีกขนนกขาวหลายองค์โบยบินล้อมรอบ พระอินทร์ตรัสด้วยน้ำเสียงกังวานว่า แม่หญิงเอ๋ย ลูกชายเจ้ามิใช่เด็กธรรมดา เขามีบุญญาบารมีมาก่อนเกิด จะได้เป็นผู้นำผู้ทรงธรรม จงเลี้ยงเขาให้เติบโตด้วยความซื่อสัตย์และเมตตา เราจะอำนวยพรให้เขารุ่งเรือง นางฟ้าผู้เลอโฉมคุกเข่าลงตรงหน้า ยื่นดอกบัวทองเรืองแสงให้ พร้อมกล่าวเสียงอ่อนโยนว่า เมื่อเจ้าลำบาก จงนำดอกบัวนี้จุ่มลงในน้ำ แล้วอาหาร น้ำดื่ม และสิ่งจำเป็นจะบังเกิดมิรู้สิ้น แต่จำไว้ อย่าใช้เพื่อตัวเองเพียงอย่างเดียว จงใช้เพื่อเกื้อกูลผู้คนรอบข้างด้วย เมื่อสะดุ้งตื่น นางสีคำพบว่าดอกบัวทองนั้นอยู่ในมือจริงๆ ตั้งแต่นั้นมา นางไม่เคยขาดอาหารให้ลูกแม้แต่วันเดียว และยังแบ่งปันให้ชาวบ้านที่ยากจนกว่าเสมอ กาลเวลาผ่านไป ลูกชายเติบโตเป็นชายหนุ่มรูปงาม ผิวผ่องดังชาวผู้ดี สำคัญที่สุด คือจิตใจเมตตา ปัญญาเฉียบแหลม เขาเรียนรู้การอ่านเขียนจากพระเถระในวัด ศึกษาวิชาช่าง วิชาสร้างบ้านเมือง และการวางแผนชลประทาน วันหนึ่ง น้ำในแม่น้ำลดลงผิดปกติ จนชาวบ้านเดือดร้อน เขาเสนอสร้างเขื่อนและขุดคลองใหม่ ช่วยให้ชาวบ้านมีน้ำใช้ทั้งปี ข่าวลือถึงเจ้าเมืองว่า ชายหนุ่มผู้นี้ทั้งมีปัญญาและใจอารี วันที่ชีวิตเปลี่ยน เจ้าเมืองโปรดให้เรียกตัวเข้าเฝ้า และเมื่อได้สนทนาก็ทรงประทับใจในความรู้และคุณธรรม จึงแต่งตั้งให้เป็นอุปราชดูแลบ้านเมือง เมื่อได้รับตำแหน่ง เขาไม่ได้ลืมรากเหง้าของตน เขาพัฒนาการศึกษา จัดตั้งโรงเรียนและหอสมุด สร้างสะพาน ถนน และขุดคลองชลประทาน ทำให้เมืองเล็กๆแห่งนี้ กลายเป็นเมืองรุ่งเรือง ผู้คนอยู่เย็นเป็นสุข จนได้ชื่อว่า เมืองผาสุกร่มเย็น ฉากจบงดงาม ในวันฉลองแต่งตั้งอุปราช ชาวบ้านแต่งกายสวยงามมาร่วมแสดงความยินดี นางสีคำยืนอยู่ท่ามกลางฝูงชน น้ำตาไหลด้วยความภูมิใจ ทันใดนั้น ท้องฟ้าเหนือเมืองเกิดแสงทองสว่างไสว ผู้คนต่างมองเห็นเป็นเงาร่างของพระอินทร์ และเหล่านางฟ้าบนก้อนเมฆ โปรยดอกบัวทองลงมาราวกับสวรรค์มาอวยพร เสียงดนตรีพิณพาทย์ดังคลอ เมืองทั้งเมืองสว่างไสวด้วยความสุข และตำนานของแม่ศรีคำกับบุตรมีบุญ ก็ถูกเล่าขานสืบต่อกันมาตราบจนชั่วลูกชั่วหลาน เป็นบทพิสูจน์ว่า ความรักของแม่และบุญบารมีของลูก สามารถเปลี่ยนชะตากรรมและสร้างความสุขให้แผ่นดินได้จริงๆ